ที่เนิน350พี่ติ่งเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพสักนิดหนึ่งไหม
ครับ
สถานการณ์ เมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากที่มีการยิงปะทะกันหนักต่อเนื่องตั้งแต่ ในวันที่ 9 คือเมื่อวานนี้นะฮะหมายถึงว่าการเปิดแนวรบตลอดทั้งวันเนี่ยวันที่9ฮะต่อเนื่องมาปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์สูญเสียเมื่อตอนค่ำเนี่ยอันนี้คือภาพตามข้อมูลเนี่ยเขาบอก3 ทุ่มพี่ติ่งเขาบอกว่ามันเป็นสมรภูมิเป็นจุดที่มีการปะทะกันเดือดมากๆเดี๋ยวดูภาพตอน3
ครับ
ทุ่มก่อนนะฮะอ่ะช็อตนี้3 ทุ่มครับยิงกันตรงบริเวณพื้นที่ของเนิน350สมรภูมิตาควายนะครับ นี่ฮะอันนี้3 ทุ่มนะครับ
ฮะ
แล้วก็มีอีกช่วงเวลาหนึ่งอันนี้เป็นจากชาวบ้านและชาวบ้านเนี่ยถ่ายไกลๆนะฮะตอนเกือบตี 4พี่ติงปรากฏว่าขนาดไกลนะครับในค่ำคืนที่มืดมิดมากๆแต่ท้องฟ้าเหนือปราสาทตาควายและเนิน350สว่างวาบเลยฮะ
ก็คือปะทะกันอย่างหนักหน่วง
ใช่ฮะยิงกันหนัก
ทั้งคืนนะฮะ
เนี่ยฮะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ในคลิปนี้นะฮะที่คนถ่ายเอาไว้ไกลๆนะครับ เนี่ยฮะเนี่ยก็คือช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
เมื่อกี้นี่ก็เป็นภาพจากทหารที่เขาถ่ายไว้ในพื้นที่ก็คุณก็จะไม่ได้เห็นภาพหรอกเพราะว่ามันก็สะบัดมันก็ต้องสู้รบด้วยนะ
ครับ ฮะ โอ้โหเพราะแสงเสริงอะไรนี่คือแบบ
โอ้โห
สนั่นเลย
มันว่าไปหมดนี่ชาวบ้านอยู่ไกลออกมานะ
ครับ
อันนี้คือภาพทหารเขาถ่ายไว้แล้วเขาก็เอามาเผยแพร่นะฮะว่าในสถานการณ์นี่เป็นอย่างนี้นะฮะส่วนเมื่อกี้นี่เป็นภาพชาวบ้านที่อยู่ไกลออกมาแต่ได้ยินทั้งเสียงและเห็นทั้งแสงที่มันอยู่ไกลๆเนี่ยนะ
ครับ
ว่ารบกันอย่างหนักหน่วงนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีภาพหนึ่งพี่ติ่งซึ่งภาพปราสาทตาควาย
ครับ
วันก่อนที่ภาพที่เดินขึ้นไปปักธงตรงประตูปราสาทใช่ไหมฮะหรือแม้แต่ภาพนิ่งเนี่ยทางฝั่งของเขมรเนี่ยเขาบอกว่า fake news เขาบอก fake news นะฮะ
อันนี้คือเราเผยแพร่ไปแล้วใช่ไหม
อันนี้ยังอันเนี้ยอีกมุมหนึ่งพี่ติ่งอันนี้ให้ดูมุมใกล้ๆเลยว่า
แล้ว เป็นภาพใหม่ของวันนี้
AI หรือเปล่าAI หรือเปล่าเดี๋ยวดูคลิปนี้นะฮะ นี่อันนี้ก่อนขึ้นไปปักธงนะครับพี่ติ่ง
ฮะ น้องๆทหารนี่ก็กดดันมากเพราะรบมา8 วัน 8 คืนนะฮะ
ครับ
กว่าจะพิชิตได้เมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาถ่ายมาเนี่ยคุณจะเห็นเสียงเฮฮาแบบ
อื้ออึงเลยครับ
คือมันอื้ออึงอ่ะเพราะว่าคนที่คุณต้องนึกถึงภาพคลิปแรกที่เราบอกตอน3 ทุ่มอ่ะมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
นี่เขาผ่านมา8 วัน 8 คืนนะฮะจนกระทั่งเขายึดได้เมื่อวานนี้
ครับ
นะฮะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยดีอกดีใจเพราะเป็นพื้นที่สำคัญเลยแหละ
ใช่ฮะ
ปราสาทตาควายนี่เป็นเหมือนจุดยุทธภูมิสำคัญที่ไทยต้องการเอาให้ได้
ครับ
นะฮะเพราะอยู่ในพื้นที่1 ต่อ 50,000 ของเรา แล้วภารกิจที่ใหญ่กว่าปราสาทตาควายต่อไปก็คือเนิน
350
350 ถ้ายึด 350 ได้ในสงครามนี้แทบจะจบลงแล้ว
ครับ
นะ
ก็ขอให้ทำให้ได้นะฮะแต่อันนี้คือให้เห็นชัดๆแหละว่า
นี่ ครับ
AI หรือเปล่าล่ะมันพูดว่า AI คงไม่ได้แล้วแหละ
คือเขมรนะเขาบอกว่า AI แต่ของเราเนี่ยเอาภาพมายืนยันแล้วยืนยันอีกว่าเราก็ไม่ถนัดทำ
ใช่ฮะ
AI หรอกเพราะว่าทำ
ครับ
AI ไปเนี่ยมันเสียชื่อ มันไม่เหมือนเขมรเนี่ยเขาทำไปเขาไม่เสียชื่อเขาไม่อายประชาชนประเทศเขาแต่ตอนทหารไทยเราไปทำแล้วเราคนไทยจับได้เนี่ยเราอาย
ครับ โอ้โหเสียทรงเลยพี่ติ่งไม่ได้นะฮะ
เราเสียทรงเนี่ยเราไม่ทำนะเพราะนั้นเนี่ยพอเราได้เราก็เผยแพร่ภาพจริงว่าได้
ครับ
ให้เห็นนะว่าเนี่ย
เนี่ยให้เห็นชัดเลย
ทหารเขาก็ใช้เวลา8 วัน 8 คืน
ครับ
นะฮะยึดตาควายได้นะครับ
ทีนี้ก็รอดูว่าอีกกี่วันกี่คืนเนี่ยจะเอา350ได้นะครับ
เขามีข้อมูลว่า BM 21เนี่ยมันตกอยู่ที่ไหนฮะมันตกรวมกันทั้งบอกในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลเนี่ยนะฮะทั้งบ้านวัดโรงเรียนเสียหาย23 หลังกระสุน BM 21 นัดทั้งหมดเนี่ย92 จุดด้วยกัน
อันนี้คือจุดที่ตกนะฮะ
และระเบิดป่ะ
ไม่ได้นัดนะไม่ได้นับนัดนะพี่ติ่ง
อ๋อเอา
แค่นับจุดที่ตกอ่ะ
จุดที่ตกนะแต่ว่าที่ยิงไปแล้วไปตกตรงไหนไปลงหลุมที่ไม่ระเบิดก็มีไหม
ใช่ฮะ อาจจะจุดละ40นัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังมีทั้งหัวระเบิดแล้วหัวไม่ระเบิดอีกโอ้โห
นี่นะ แต่ที่เห็นว่าที่ลงมาเนี่ยมีจุดลงเนี่ยนะ
ครับ
92 จุดด้วยกัน
ใช่ฮะ
นะครับ แล้ววันนี้ก็อันนี้เมื่อวานนี้แล้ววันนี้เนี่ยคลิป
วันนี้ฮะ
นะ
อ๋อคาสิโนใช่ไหมพี่ติ่ง
คาสิโนฮะ
คาสิโนเป็นเมื่อวานนี้ฮะ นี่นะฮะอีกจุดหนึ่งฮะอันนี้เป็นภาพปฏิบัติการของกองทัพอากาศและ LF16 นะฮะอันนี้
อ๋ออันนี้เป็นเขาเอามาเพิ่งเผยแพร่วันนี้แต่เป็นภารกิจตั้งแต่เราถล่มคาสิโนช่องอานม้าวันแรกวันนี้ภาพจาก
ใช่ฮะ
F16 เพิ่งมา
ครับ
นี่ฮะภารกิจของ F16 วันที่ถล่มคาสิโน
คาสิโน
หลังแรกก็คือที่ช่องอานม้านะฮะตรงข้ามกับจังหวัด
ครับ
อุบลราชธานีภาพตั้งแต่วันแรกอะที่รบกันอะ
ไอ้ก็คือจุดที่เราได้เปิดไปตอนต้นน่ะว่าทหารไปปักธงอ่ะ
ภาพแรกอันนี้วันนี้เนี่ยกองทัพอากาศเขาเอามาเปิดเผยว่านี่ฮะ
หย่อนอย่างนี้เลย
เราหย่อนอย่างนี้เอามาให้เราเห็นว่านี่ฮะ หย่อนลงไปแล้วก็ตุ้มแบบนี้นะครับ
ครับ
นี่นะฮะก็
เป็นคาสิโน
เขาบอกว่ามันมีทั้งความแม่นยำแล้วก็มันนำวิถีด้วยอะไรพวกนี้นะฮะ
ร้างนะฮะ
ก็โจมตีดิน เขาบอกว่าคาสิโนเนี่ยกองทัพกัมพูชาใช้เป็นสถานที่ สะสมกำลังพลและปล่อยโดรนเพื่อปฏิบัติการโจมตีดินแดนไทยนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็เราสถาปนาความมั่นคงในพื้นที่นี้ได้แล้วนะ
อันนี้เราถล่มวันที่ 8 แต่นับถึงวันนี้เราเพิ่งจะยึดช่องอานม้าได้ 100% วันนี้
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพราะนั้นมีไหมฮะวันนี้ช่องอานม้ามีภาพทหารไทยไป ปักธงชาติไทยที่ช่องอานม้านะฮะ
เนี่ยที่เราไปร้องเพลงกันนะฮะจุดตรงตาอมที่เราเปิดให้ดูตั้งแต่ตอนต้นนะ
ครับ
นี่นะฮะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งร้องเพลงกัน
นี่ฮะ
นี่
นี่ฮะ
อันเนี้ยก็คือใกล้ๆจุดที่หย่อนระเบิดคาสิโนแหละฮะ
นับไปหลังธงชาติอ่ะนับหลังธงชาติไปอีกประมาณสัก กิโลเศษๆก็จะเป็นบ่อนคาสิโนที่ระเบิดเมื่อกี้นี้ผมได้ไปยืนชี้มาแล้ว
แต่ตรงธงชาติเนี่ยคืออนุสาวรีย์ตาอมเดิม
เลยจากอนุสาวรีย์ตาอมไปมาสักกิโลเศษๆ
ครับ
นะกิโลครึ่งหรือ2กิโลเนี่ย
ก็คือไอ้ที่หย่อนระเบิดเมื่อกี้แหละ
ไม่น่าจะถึง2กิโลนะ นะ ส่วนไอ้ที่ราบเป็นหน้ากองก็คือร้านค้าแต่ก่อนมันเป็นจุด ผ่อนปลน
เป็น
การค้า
ตลาด
เป็นตลาด เขาเรียกตลาดช่องอานม้าเป็นด่านที่เขาเรียกด่าน จุดผ่อนปลนการค้า
ครับ
ก็จะมีทั้งพ่อค้าชาวเขมรชาวไทยมาค้าขายกัน
ซึ่งที่จริงแล้วมันเป็นพื้นที่ MOU 43นะพี่ติ่ง
ถูกฮะ
มันสร้างสิ่งปลูกสร้างไม่ได้นะ
เขาก็ขายกันมาอย่างเงี้ยช่วงระดับปี
แต่เขาก็มาเต็มข้อเลยไง
ว่าเนี่ยพอรบกันแล้วมันก็แหลกลานอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็ไทยก็ยึดได้ 100% ช่องอานม้า นะครับ